งเห็ดใส่ถั่วลันเตาแล้วก็ใส่พริกหยวกค่ะ นี่ก็เป็นเครื่องเทศในวันนี้ที่ใช้นะคะ ก็จะมีเมล็ดผักชีค่ะ มียี่หร่าพริกแห้งนะคะ แล้วก็ใบกระวาน ลูกกระวานเขียว ลูกกระวานดำ แล้วก็มีพริกไทยค่ะ ใส่อันนี้ไปเพิ่มนะคะ 2 ชิ้นก็พอค่ะ ใครมีอบเชยก็สามารถใส่อบเชยไปสักนิดก็ได้ค่ะ ก็จะนำทั้งหมดนี้ค่ะไปคั่วนะคะ เมื่อเครื่องเทศของเรานะคะ เริ่มที่จะส่งกลิ่นหอม แล้วก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเนี่ย ก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ เป็นเห็ดที่ได้มาจากตลาดนะคะ เห็ดทั้งหมดนี้ก็ประมาณ 20 บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องเทศที่เราคั่วไว้ก่อนหน้านี้นะคะ กิ่งก็นำไปปั่นมาแล้วค่ะ ใครจะนำไปปั่นพร้อมเครื่องแกงก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ากิ่งไปปั่นมาก่อนเพราะว่าเผื่อมันเผ็ดอะค่ะ ก็เลยจะค่อยๆใส่ลงไปนะ เมื่อเรานำเครื่องแกงไปปั่นนะคะ ก็จะมาตั้งกระทะเดิมนั่นแหละ ก็ใส่ผงขมิ้นพริกป่นลงไปค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงของเรานะคะ จากนั้นก็จะผัดไปสักพักค่ะ แล้วก็ใส่ผักของเราที่ลวกไว้แล้วลงไปค่ะ นี่นะคะ พอผัดไปสักพักแบบนี้ก็จะเติมน้ำค่ะ หลังจากที่เราใส่เห็ดลงไปนะคะ กิ่งจะตั้งไฟอ่อนไว้โดยปิดฝานะคะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ การปรุงรสก็จะปรุงรสด้วยเกลือนะคะ หลังจากใส่เกลือแล้วเนี่ยก็จะคนแล้วก็จะใส่ครีมนมค่ะ ครีมนมก็จะทำให้อาหารของเราเนี่ยมันมีความนัวนะคะ นัวๆนมแล้วก็หอมด้วยค่ะ กิ่งจะใส่น้ำตาลไปนิดนึงด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงกะรัมมาซาลานิดหน่อยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะโรยใบลูกซัดแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับแกงเห็ดของเรานะคะ วันนี้กิ่งเอามาทานกับเส้นขนมจีนนะคะ ไม่น่าเชื่อว่ามันเข้ากันมากค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ